รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ระดับทอง โรงเรียนบ้านพรุพี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โรงเรียนบ้านพรุพีเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 81 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 9 คน บริหารจัดการโดยว่าที่ร้อยตรีวิชิตมันมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุพี ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า การบริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วม สร้างความเข้าใจ เข้าถึง พร้อมร่วมพัฒนาสถานศึกษาสะอาด น่าอยู่ น่าใช้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มีความเป็นเลิศทางวิชาการ เน้นคุณธรรมพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานการณ์ยาเสพติดรอบรั้วโรงเรียนบ้านพรุพีพบว่าผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ยาเสพติดรอบรั้วสถานศึกษาและในชุมชน ซึ่งในภาพรวมของหมู่บ้านพรุพีมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดน้อยมาก หากมีบางกลุ่มก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่นิยมดื่มน้ำกระท่อมและสูบบุหรี่ ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับเยาวชนที่กำลังจะเติบโต เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชน และประเทศชาติต่อไปในอนาคต โรงเรียนบ้านพรุพีจึงน้อมนำยุทธศาสตร์ชาติ นโยบาย กรอบแนวคิด และแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันยาเสพติด จึงได้มีการจัดโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา โดยเชิญสารวัตรป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรทรายขาว นำโดยพันตำรวจโทวิโรจน์ โรจน์พัฒนสุข มาเป็นวิทยากรให้ความรู้และดำเนินการตามแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนสีขาว ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในปีการศึกษา 2567 อย่างเป็นรูปธรรม ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน โรงเรียนบ้านพรุพีได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ดังนี้ มาตรการการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านพรุพีได้มีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวนทั้งหมด 1 ห้องเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขับเคลื่อนโดยผ่านกระบวนการ 4 ฝ่าย อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อให้ห้องเรียนสีขาว มีระบบการจัดการที่ถูกต้องและเหมาะสม โดยมีการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวดีเด่นจำนวน 1 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 100 1.2 สถานศึกษามีการจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านพรุพีมีการประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรหน้าเสาธงเป็นประจำทุกเดือนทั้งสองภาคเรียน เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจ และเสริมแรงจูงใจให้กับห้องเรียนที่ปฏิบัติงานดีเด่น ส่งผลให้มีการปฏิบัติงานของห้องเรียนได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอมา 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน 7 ขั้นตอนดังนี้ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพรุพีมีการจัดตั้งคณะทำงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โดยจัดทำประกาศและกำหนดนโยบาย บทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีการกำหนดติดตาม ตรวจสอบและรายงานผล มีการเผยแพร่นโยบายสู่นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยมีการประชาสัมพันธ์ ชี้แจง นโยบายของสถานศึกษาให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ และเขตปลอดแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านพรุพีมีการกำหนดนโยบายและขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการวางแผนการทำงานในรูปแบบคณะกรรมการระดับผู้บริหาร สู่บุคลากรและนักเรียน โดยนำรูปแบบโครงการ กิจกรรม และรายงานผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนกับกลุ่มผู้มีส่วนร่วมในสถานศึกษา อีกทั้งสถานศึกษามีการจัดประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร รวมทั้งการเผยแพร่นโยบายสู่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งในและนอกสถานศึกษา ตลอดทั้งกิจกรรมสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึก และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบาย ผ่านช่องทางที่หลากหลายอย่างเป็นรูปธรรม มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านพรุพีดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ตามที่กฎหมายกำหนด มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่และเขตปลอดแอลกอฮอล์ตามกฎหมายที่กำหนด และมีเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่และห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในระยะ 5 เมตร ตามกฎหมายที่กำหนด บริเวณทางเข้าทางออกของสถานศึกษา ติดทุกช่องทางทั้งภายในและภายนอกอาคาร สถานที่รวมไปถึงมีการเฝ้าระวัง และสร้างความเข้มแข็งไม่ให้มีการสูบบุหรี่ภายในสถานศึกษา มาตรการที่ 4 สอดแทรกเรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนบ้านพรุพีดำเนินการวางแผนและกำหนดกิจกรรมการสอดแทรกเรื่องบุหรี่แอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ด้านมาตรการการป้องกันเรื่องโทษ พิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงแอลกอฮอล์ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตร ในวิชาสังคม ในวิชาสุขการศึกษา และในวิชาวิทยาศาสตร์ รวมถึงวิชาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านพรุพีมีการส่งเสริมให้นักเรียนสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนในสถานศึกษามีภูมิคุ้มกันในการป้องกันตนเอง จากการสูบบุหรี่และปลอดแอลกอฮอล์ และมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มแอลกอฮอล์ในช่องทางที่หลากหลาย ชักชวนให้คนในบ้านเลิกสูบบุหรี่และเลิกดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านพรุพีมีกระบวนการคัดกรอง ป้องกัน และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการริเริ่มการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งการดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษา เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของนักเรียน และมีกระบวนการส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าสู่ระบบการเลิกตามความเหมาะสม และติดตามผลของนักเรียนที่เข้าสู่ระบบบริการอย่างต่อเนื่อง มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนบ้านพรุพีมีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักเรื่อง ภัยผลกระทบของบุหรี่และยาเสพติด ร่วมกับชุมชน มีการชี้แจงและขอความร่วมมือกับร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ให้แก่เยาวชน ตามที่กฎหมายกำหนด มีการผลักดันให้ผู้นำชุมชนกำหนดนโยบายสนับสนุนการดำเนินงาน บ้านและโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่และยาเสพติด มีการติดตามตรวจสอบการดำเนินกิจกรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอ และได้มีการร่วมกับสถานีตำรวจภูธรทรายขาว ในโครงการครูแด เพื่อให้ความรู้ให้กับนักเรียน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรทรายขาวเป็นผู้จัดกิจกรรมขึ้น 1.4 การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านพรุพีมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะ อาชีพ และคุณธรรม โดยมีการวางแผนการจัดกิจกรรม การดำเนินกิจกรรม ลงมือปฏิบัติกิจกรรม และสรุปผลการดำเนินงาน รวมทั้งมีการรายงานผลการดำเนินกิจกรรมเป็นระยะ ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมการแข่งขันกีฬา การพัฒนาการอ่าน เขียน คิด เสริมสร้างทักษะชีวิต กิจกรรมทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้ กิจกรรมการแข่งขันทางวิชาการ กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านพรุพีมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ตามมาตรการการค้นหา โดยมีการดำเนินงานตามนโยบาย และนำนโยบายสู่การปฏิบัติในรูปแบบของคณะทำงาน มีการวางแผนแต่งตั้งคณะทำงาน ดำเนินงานตามแผนสรุปผล ติดตามตรวจสอบและรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อให้โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการคัดกรอง และจำแนกกลุ่มนักเรียนได้อย่างถูกต้อง ส่งผลให้โรงเรียนสามารถขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ด้านที่ 2 ของสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้อย่างเข้มแข็งดังนี้ 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านพรุพีมีการดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน โดยได้ลงพื้นที่อย่างทั่วถึง และใช้แบบเยี่ยมบ้านของนักเรียน และนำข้อมูลมาจัดทำเป็น SDQ ของนักเรียน โดยใช้แบบประเมิน SDQ เพื่อศึกษาคัดกรองปัญหา และให้การช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นรายบุคคลครบทุกคน ทางโรงเรียนได้ลงพื้นที่ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนร้อยละ 100 ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 แล้วนำข้อมูลมาสรุปผล คัดกรองนักเรียนออกเป็น 5 กลุ่มทำให้โรงเรียนได้ทราบถึงข้อมูลที่เที่ยงตรง และเกี่ยวกับตัวนักเรียนเป็นอย่างดี 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โรงเรียนบ้านพรุพีได้ดำเนินการจัดทำแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียน และบันทึกผลการคัดกรองนักเรียน เพื่อจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้าทุกภาคเรียน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง เพื่อคัดกรองหากลุ่มเสี่ยง เพื่อที่จะได้นำผลไปแก้ไขปัญหาร่วมกัน 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาสโรงเรียนบ้านพรุพีได้มีการดำเนินการรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ทุกภาคเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง ส่งผลให้ทราบถึงข้อมูลการรายงานผลสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดได้อย่างชัดเจน 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านพรุพีมีแนวทางการจัดการเรียนรู้ตามมาตรการด้านการรักษา โดยการดำเนินงานตามนโยบายและนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ในรูปแบบคณะทำงาน มีการวางแผนแต่งตั้งคณะทำงาน ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ สรุปการรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โดยสถานศึกษามีการดำเนินงานในรูปแบบ PDCA ที่ขับเคลื่อนงานด้วยวงจรคุณภาพดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โรงเรียนบ้านพรุพีได้ดำเนินกิจกรรมตามข้อตกลง MOU ร่วมกับสถานีอนามัยทุ่งหลอ ตำบลทรายขาว จังหวัดกระบี่ เพื่อกำหนดวิธีการป้องกันเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาความประพฤติ และคุ้มครองสิทธิของนักเรียน รวมไปถึงกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดในสถานศึกษา อย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม ส่งผลให้โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง 5. รายงานผลการดำเนินงาน จากการคัดกรองนักเรียนปรากฏว่าไม่พบนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า จึงไม่มีการบำบัดรักษาใดๆทั้งสิ้น แต่ทั้งนี้โรงเรียนก็ได้มีการวางแผนมาตรการด้านการรักษาไว้ เช่น หากเมื่อใดที่พบการคัดกรอง และมีนักเรียนในกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ก็จะประสานงานกับเครือข่ายทำการบำบัดรักษาต่อไป
3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านพรุพีมีการดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในโรงเรียน โดยดำเนินการในรูปแบบการปฏิบัติงานหลักการ 5 ขั้นตอน ในเรื่องของการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้รูปแบบการดำเนินงานของชมรมเป็นไปอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้โรงเรียนมีสถานที่บำบัดรักษาจิตใจที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนได้อย่างเหมาะสม 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านพรุพีมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีการวางแผนการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมของผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา ตลอดถึงผู้เรียนและเครือข่ายในการเฝ้าระวังนักเรียนที่เป็นกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ โดยมีรายละเอียดการดำเนินการดังนี้ 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านพรุพีมีขั้นตอนในการดำเนินงานตู้เสมารักษ์ ดำเนินการจัดตั้งตู้เสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนในการดำเนินงาน
มีการบันทึกการรับเรื่องแก้ไขปัญหายาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และการสรุปผลรายงานผลการดำเนินงาน เรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ ทำให้สถานศึกษามีแนวทางในการร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ 4.2 สถานศึกษามีการดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด และการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านพรุพีมีขั้นตอนการดำเนินงานด้วยหลักการ 5 ขั้นตอน ในการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน เพื่อป้องกันภัยยาเสพติดทุกชนิด โดยขับเคลื่อนผ่านคณะทำงาน ร่วมกันวางแผนประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการ ติดตามตรวจสอบและรายงานผลในการดำเนินงาน
มาตรการด้านการบริหารจัดการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพรุพีได้มีแนวทางในการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขภายในโรงเรียนให้เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ โดยการกำหนดนโยบายระดับโรงเรียนควบคู่กับการทำงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ในรูปแบบการทำงานร่วมกันเป็นทีม ทั้งในส่วนของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง นักเรียน ผู้นำชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดการศึกษา โดยวางแผนแต่งตั้งคณะทำงาน การดำเนินงานตามแผนงาน ติดตาม ตรวจสอบ สรุป และรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ตามมาตรการด้านการบริหารจัดการ และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ดังนี้ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านพรุพีมีการกำหนดนโยบายระดับโรงเรียน กำหนดยุทธศาสตร์ ประกอบไปด้วย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย กลยุทธ์ แผนงาน โครงการ และการกำหนดมาตรการเรื่องการลงโทษ รวมไปถึงการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้เรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน 3 ระดับ ประกอบด้วย คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว 5.2 สถานศึกษามีการกำหนดคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนบ้านพรุพีได้มีการจัดตั้งห้องปฏิบัติการการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่ห้องพยาบาล มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน โดยได้ใช้นักเรียนแกนนำในการขับเคลื่อนงาน คอยให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องยาเสพติดและอบายมุข คอยช่วยเหลือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนดังกล่าว ที่อาจเป็นกลุ่มเสี่ยง และนำผลมาประเมินในการดำเนินงานต่อไป 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านพรุพีมีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยได้ดำเนินการ
รูปแบบการลงนามบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบไปด้วย เทศบาลตำบลทรายขาว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านทุ่งล้อ โรงเรียนบ้านดินนา โรงเรียนบ้านห้วยพลูหนัง โรงเรียนบ้านบ่อมะม่วง โรงเรียนบ้านคลองปิ้ง เทศบาลตำบลคลองพลพัฒนา สถานีตำรวจภูธรทรายขาว สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU โรงเรียนบ้านพรุพีมีการร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการป้องกัน การเอาใจใส่ การดูแลเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งในการร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายประกอบไปด้วย กิจกรรมร่วมกับอนามัยทรายขาวในโครงการสปสช ในการจัดกิจกรรมดูแลสุขภาพช่องปากให้กับนักเรียน ร่วมกับสถานีตำรวจทรายขาว เข้าร่วมโครงการครูแดให้ความรู้โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรทรายขาว กิจกรรมร่วมกับกรมปกครองปลูกป่าชายเลน ชุมชน บ้านบ่อมะม่วง จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาในเครือข่าย กิจกรรมร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งล้อ ในการจัดกิจกรรมตรวจสอบการวัดสายตา และดำเนินกิจกรรม การรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกร่วมกับสภ.ทรายขาว ในการจัดกิจกรรมดำเนินการรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลก สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านพรุพีกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม โดยมีการกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน การกำกับติดตาม การประเมินผล และการบันทึกการกำกับติดตาม รวมถึงการสรุปผลการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงาน ให้ต้นสังกัดรับทราบ บทที่ 4 กิจกรรมห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว 4.1 แต่ละห้องเรียนมีคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว มีรูปคณะกรรมการและคติพจน์ 4.2 คณะกรรมการห้องเรียนสีขาวได้มีการจดบันทึกการปฏิบัติงานแกนนำ4ฝ่ายเป็นประจำทุกวัน ดังสำเนาสมุดบันทึกการปฏิบัติงานแกนนำ4ฝ่าย สัปดาห์ที่ 1 ของเดือน ตลอดปีการศึกษา 4.3 ห้องเรียนมีโครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดยาเสพติด ปลอดสื่อลามกอนาจาร ปลอดการพนัน และปลอดการทะเลาะวิวาท บทที่ 5 ภาพรางวัลผลงานดีเด่น โรงเรียนบ้านพรุพีได้รับรางวัลและผลงานดีเด่นดังนี้ โรงเรียนบ้านพรุพีได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านพรุพีผ่านการประเมินเพื่อยกระดับคุณภาพกิจกรรม โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนปีการศึกษา 2567 ระดับ 1 ดาว ว่าที่ร้อยตรีวิชิตหมั่นมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุพี ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ว่าที่ร้อยตรีวิชิตหมั่นมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุพี ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 ระดับดีมาก ว่าที่ร้อยตรีวิชิตมันมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุพี ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 ระดับเหรียญเงินที่ร้อยตรีวิชิตมันมา
ว่า
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุพี ได้รับรางวัลนวัตกรรมการส่งเสริมและพัฒนาระบบนิเทศการศึกษา และการจัดกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนประจำปีการศึกษา 2566 ระดับคุณภาพดีมาก นาย likhit samanlee ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 นางสาวการดา หมัดอดัมได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีการศึกษา 2567 ระดับดีเยี่ยม นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ชื่อผลงาน นักเรียนดี มีคุณธรรม ใช้ชีวิตปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้วิธีการดำเนินการ รูปแบบการดำเนินงานตามแบบพรุพีโมเดล ความเป็นมาและสภาพปัญหา ปัญหายาเสพติดในกลุ่มวัยรุ่นเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบทางด้านทรัพยากรมนุษย์ สังคม และเศรษฐกิจของประเทศ วัยรุ่นที่ใช้สารเสพติดมีแนวโน้มอายุน้อยลง แต่บางรายใช้สารเสพติดผสมกันจนเกิดผลข้างเคียงที่ร้ายแรง การบำบัดรักษาจึงทำได้ยาก สาเหตุส่วนใหญ่มาจากความคึกคะนอง เพื่อนชักชวน หรือการกดดันในชีวิต เช่น ปัญหาความรัก ปัญหาครอบครัว นอกจากนี้สื่อลามกออนไลน์ที่เข้าถึงได้ง่าย ยังเป็นปัญหาที่ส่งผลให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมเสี่ยง เช่น การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร การตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม การติดโรคทางเพศสัมพันธ์ และอาชญากรรมทางเพศ การใช้ความรุนแรงในกลุ่มวัยรุ่น เช่น การทะเลาะวิวาทในกลุ่มนักศึกษา นักเรียน ยิ่งไปกว่านั้น ความเสียหายแก่ผู้ก่อเหตุ ครอบครัว และชื่อเสียงของสถาบัน สาเหตุสำคัญมาจากสภาพแวดล้อมรอบตัวที่ไม่เหมาะสม และขาดความรัก การเอาใจใส่จากครอบครัว ซึ่งพ่อแม่มักไม่มีเวลาอบรม ต้องทำงานหนัก การแก้ไขปัญหาจำเป็นต้องมุ่งเน้นการสร้างสังคมที่ดี การให้ความรู้ที่เหมาะสม การส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว และการปลูกฝังเป้าหมายในชีวิตให้แก่เยาวชนและนักเรียน เพื่อช่วยลดพฤติกรรมเสี่ยง และการสร้างอนาคตที่มั่นคงแก่เยาวชนในระยะยาว วัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน 1. ศึกษาสภาพปัญหายาเสพติด ปัญหาสื่อลามกออนไลน์ และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน 2. เพื่อป้องกัน เฝ้าระวัง ดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากปัญหายาเสพติด ปัญหาสื่อลามกออนไลน์ และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน 3. เพื่อส่งเสริมให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมรณรงค์ป้องกันเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด เป้าหมายเชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านพรุพีมีความตระหนัก และรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด สื่ออบายมุข และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสาในการร่วมกันรณรงค์ ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด สื่ออบายมุข และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียนและในชุมชน เป้าหมายในการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ โรงเรียนบ้านพรุพีสามารถดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายของสถานศึกษาสี ขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้การดำเนินงานการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี สู่วิถีโรงเรียนสีขาว โดยใช้พรุพีโมเดลอย่างมีคุณภาพ คิดเป็นร้อยละ 100 ขั้นตอนการดำเนินงานตามรูปแบบการดำเนินงานพรุพีโมเดล ภายใต้กระบวนการ PDCA ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนประกอบไปด้วย P การระบุปัญหา โรงเรียนเริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์และระบุปัญหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในชุมชน หรือกลุ่มเป้าหมายของนักเรียน โดยอาจจะใช้วิธีการสำรวจข้อมูล เช่น การเก็บแบบสอบถาม การพูดคุยกับผู้ปกครอง ครู และนักเรียน รวมไปถึงการศึกษาสถิติที่เกี่ยวข้อง การระบุปัญหาอย่างถูกต้องจะช่วยให้สามารถวางแผนและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
R
การเตรียมทรัพยากร หลังระบุปัญหา โรงเรียนได้จัดหาและเตรียมทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการดำเนินโครงการ เช่น งบประมาณ ทีมงานผู้เชี่ยวชาญ สื่อการเรียนรู้ และสถานที่ในการจัดกิจกรรม รวมถึงการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายนอก เพื่อสร้างความร่วมมือสำหรับการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนที่
ขั้น
2 การดำเนินการ U การสร้างความเข้าใจ โรงเรียนมุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดให้กับนักเรียน ครู และชุมชน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การจัดบรรยากาศในห้องเรียน การให้ความรู้โดยผู้เชี่ยวชาญ การแสดงละครสะท้อนโทษของยาเสพติด หรือการใช้สื่อสร้างสรรค์อย่างเช่นวิดีโอ โปสเตอร์ การสร้างความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้ผู้เรียนตระหนักถึงผลกระทบและป้องกันตนเองจากภัยยาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ T การมีส่วนร่วม โรงเรียนได้เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง เช่น การให้ครูและนักเรียนทำงานร่วมกันในโครงการการรณรงค์ การเชิญผู้ปกครองและชุมชนเข้ามาสนับสนุนกิจกรรม และการสร้างแกนนำเยาวชนที่เป็นตัวแทนของนักเรียนในโรงเรียน การมีส่วนร่วมจากหลายฝ่ายจะช่วยสร้างความเข้มแข็ง และความต่อเนื่องของการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ขั้นที่ 3 การตรวจสอบ E การประเมินผลลัพธ์ โรงเรียนจัดทำการประเมินผลลัพธ์ของโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเพื่อวัดความสำเร็จและผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น การเก็บข้อมูลจากแบบสอบถาม เพื่อวัดความรู้และวิสัยทัศน์ของนักเรียน การสัมภาษณ์ครูและผู้ปกครองเพื่อประเมินพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสถิติ เพื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังการดำเนินโครงการ การประเมินผลนี้จะช่วยระบุจุดแข็งและจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุง เพื่อพัฒนาโครงการในอนาคต ขั้นที่ 4 การปรับปรุง E การวางแผนพัฒนาเพิ่มเติม โรงเรียนนำผลการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาเพิ่มเติม โดยระบุจุดที่ควรเสริมสร้าง เช่น การเพิ่มกิจกรรมสร้างสรรค์ การขยายความร่วมมือกับชุมชน การปรับปรุงเนื้อหาสื่อการสอนให้เหมาะสมยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ครู นักเรียน และผู้ปกครองเสนอความคิดในโครงการที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย การวางแผนที่ดีจะช่วยให้โครงการมีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์ปัญหาได้อย่างยั่งยืน ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่ได้รับ โรงเรียนบ้านพรุพีได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี วิถีโรงเรียนสีขาว โดยใช้พรุพีโมเดล ก่อให้เกิดความสำเร็จดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านพรุพีได้ศึกษาสภาพปัญหายาเสพติด สื่อลามกอนาจาร สื่อลามกออนไลน์ และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน 2. โรงเรียนบ้านพรุพีได้จัดกิจกรรมป้องกันการเฝ้าระวัง ช่วยเหลือปัญหานักเรียนจากยาเสพติด สื่อลามกออนไลน์ และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน 3. โรงเรียนบ้านพรุพีได้ส่งเสริมให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการรณรงค์ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สื่อลามกออนไลน์ และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน 4. นักเรียนโรงเรียนบ้านพรุพีทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5. ครู นักเรียน ผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านพรุพี มีความพึงพอใจต่อการดำเนินกิจกรรม 6. โรงเรียนบ้านพรุพีมีการบริหารจัดการโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน และมีการปฏิบัติการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้อง 100% 7. โรงเรียนบ้านพรุพีเป็นที่ยอมรับจากบุคคลภายนอก และหน่วยงานอื่น ๆ สามารถเป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้ได้ ปัจจัยความสำเร็จ 1. นักเรียนแกนนำทั้ง 4 ฝ่ายเข้าใจบทบาทหน้าที่ในภารกิจ และการดำเนินงานอย่างแท้จริง เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 2. ครูให้ความช่วยเหลือนักเรียน ดูแลนักเรียน มีทัศนคติที่ดีต่อนักเรียน และพร้อมที่จะพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน 3. ผู้บริหารมีการบริหารจัดการที่ดี มีการกำกับติดตามและประเมินผล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานและกิจกรรมในทุกกิจกรรม 4. ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี ในการสอดส่องดูแลนักเรียน 5. ชุมชน หน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ให้ความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมเป็นอย่างดี 6. โรงเรียนเครือข่ายให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนสีขาวเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ 1. โรงเรียนได้รูปแบบนวัตกรรม สร้างภูมิคุ้มกันที่ดี วิถีโรงเรียนสีขาว โดยใช้พรุพีโมเดล ที่ส่งผลต่อการพัฒนาป้องกัน และการแก้ไขปัญหาผู้เรียน ให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุขสถานศึกษาสีขาว สู่ความยั่งยืนด้วยกลยุทธ์สร้างภูมิคุ้มกันที่ดี วิถีโรงเรียนสีขาว 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจและสามารถดำเนินกิจกรรม โครงการและโมเดลได้ 3. นักเรียนสามารถปฏิบัติและใช้ชีวิตให้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขได้ 4. โรงเรียนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานอื่น ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางการศึกษา และการยอมรับจากชุมชนมากยิ่งขึ้น การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ 1. การเผยแพร่ผลงาน เผยแพร่ผลงานผ่านเพจของโรงเรียน วารสาร จดหมายข่าว กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง เป็นต้น 2. การได้รับการยอมรับ การจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ และจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และการเผยแพร่นวัตกรรม ร่วมกับโรงเรียนในเครือข่าย เช่น โรงเรียนดินนา โรงเรียนบ้านคลองปิ้ง โรงเรียนบ้านบ่อมะม่วง โรงเรียนบ้านคลองแรด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทรายขาว สถานีภูธรทรายขาว คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านพรุพี ภาคีเครือข่าย และผู้ปกครอง